สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอการหาหรมแบบยุคลิดจัดทำโดยนายชาญวิทย์ วงศ์ประดิษฐ์เลขที่ 2 ชั้นม.4.10 และนางสาวณัฐกานต์ แก้วบัวคำเลขที่ 32 ชั้นม.4.10 ค่ะ ขั้นตอนวิธีแบบยุคลิดคือวิธีการหนึ่งในการหาหรมหรือจำนวนที่มากที่สุดที่หารจำนวนเต็มทั้งสองจำนวนนั้นลงตัว ขั้นตอนวิธีของยุคลิด 1 เขียนจำนวนที่ต้องการหาหรมเรียงต่อกัน 2 ถ้าจำนวนที่น้อยกว่ามีค่าเป็น0คำตอบคือจำนวนที่มีค่ามากกว่าและจบการทำงาน บรรทัดถัดมา เขียนเศษที่ได้จากการหารจำนวนที่มากกว่าด้วยจำนวนที่น้อยกว่าและคัดลอกจำนวนเต็มที่มีค่าน้อยกว่าลงในบรรทัดเดียวกัน การหาหรมของ 301,931 และ 449,573 รอบที่ 1 จะได้ว่าจำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 449,573 ด้วย 301,931 ได้ 147,592 ดังนั้นจะเขียน 147,592 แทน 449,573 ในรอบที่ 2 รอบที่ 2 จะได้ว่าจำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 301,931 ด้วย 147,592 ได้ 6,797 ดังนั้นจะเขียน 6,797 แทน 301,931 ในรอบที่ 3 รอบที่ 3 จะได้ว่าจำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 147,592 ด้วย 6,797 ได้ 4,855 ดังนั้นจะเขียน 4,855 แทน 147,592 ในรอบที่ 4 รอบที่ 4 จะได้ว่าจำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 6,797 ด้วย 4,855 ได้ 1,942 ดังนั้นจะเขียน 1,942 แทน 6,797 ในรอบที่ 5 รอบที่ 5 จะได้ว่าจำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 4,855 ด้วย 1,942 ได้ 971 ดังนั้นจะเขียน 971 แทน 4,855 ในรอบที่ 6 รอบที่ 6 จะได้ว่าจำนวนที่น้อยกว่ายังไม่เป็นศูนย์คำนวณเศษของการหาร 1,942 ด้วย 971 ได้ 0 ดังนั้นจะเขียน 0 แทน 1,942 ในรอบที่ 7 รอบที่ 7 จะได้ว่าจำนวนที่น้อยกว่าเป็น 0 ดังนั้นหรมมีค่าเท่ากับ 971 สรุปรอบที่ 1 301,931 และ 449,573 รอบที่ 2 301,931 และ 147,592 รอบที่ 3 6,797 และ 147,592 รอบที่ 4 6,797 และ 4,855 รอบที่ 5 1,942 และ 4,855 รอบที่ 6 1,942 และ 971 และรอบที่ 7 0 และ 971 พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ